พี่ติ๊กหน้าพี่ติ๊กต้องจะต้องเข้าแล้ว
สองข้อนิ้ว ต้องใช่พี่พี่
อาโนอิต้องไปแล้วค่ะ
ต้องใช้นี่เลยเหรอ
ใช่ค่ะพี่อันนี้ตัว
ใช่
ตะไบเอาไม่อยู่ใช่ไหม
เดียว ไม่
เพราะพี่ติ๊กอะดูเรื่องตัวเลขใช่ไหมอันเนี้ยแก้เรื่องตัวเลขอายุ
ครับ
อันนี้ชะลอริ้วรอยแล้วก็ลดแก่ตัวนี้แอนชอบมากเพราะว่าใช้แล้วหน้ามันยกกระชับเพราะแอนเนี่ยหน้าเสียมาจากการใช้สเตียรอยด์
ใช่ใช่ ใช่
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ผิวมันจะย้อย
แต่ดูผิวจากน้องแอนนี่ผิวนี่เนียนมากกับน้องน้องแพรนะ
ใช่
อ่าอันนี้อันนี้
<laughs> ไม่ไม่ไม่ใช่ยาดมไม่ใช่ยาดม
พี่ พี่
ประมาณเท่าไหร่
สองปั๊มสองปั๊มอ่ะมันใหม่ไงอ่ะสองปั๊มใช่
สองปั๊ม อ่าพอโอ้โหแค่นี้อยู่เลยพี่
อยู่
ทาเลยค่ะทาหน้าเข้าไปเลยค่ะ
กลิ่นหอมนะ
หอม
ใช่เขาเป็นกลิ่น
ใช่ไม่มีน้ำหอมนะ
กินกิน
ธรรมชาติเลยพี่ณปัจจุบันเนี้ยค่ะคนเรากำลังเข้าหาธรรมชาติดังนั้นอะไรที่มีสารเคมีหรือมีอะไรแอนจะหลีกเลี่ยงทุกอย่างอันนี้เป็นเป็นของธรรมชาติ
ไม่มี
อ๋อเหรอฮะ
ล้วนๆใช่ค่ะเป็น oil ที่ที่มีมาอ่า
อันนี้ทาหน้าเลย
ใช
ทาหน้าทาหน้า
ใช่ไหม
่ใช่
ทาเช้าเย็นค่ะพี่มันจะช่วยเรื่องของริ้วรอย
เอ็นดูการถาม
เอ็นดู <laughs> ไม่แต่ส่วนใหญ่ผู้ชายจะทาแบบนี้ผู้ผู้ชาย
ไม่ไม่ ผมทาผมทาไม่ค่อยเป็น อ้าวเฮ้ย
ไอ้ พี่เอาอีกแล้ว
เกือบแล้วแม่นี่ถ้าไม่ทักนี่เป็นเรื่องเลยนะเนี่ย
เอาอีกแล้ว